เอาไปทิ้งทำไม เอาขนมไปทิ้งทำไม เดี๋ยวหมาจิ้งจอกมาแย่งเอานะ เมื่อกี้เสียงหมาจิ้งจอกเป็นฝูงเลยพี่น้อง นี่ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิมืดจักหน่อยแล้ว บรรยากาศยามค่ำคืน 2 ทุ่มพี่น้อง ตะเว็นนี่มันสิอยู่ด้านติดถนน แต่ว่าข่อยสับสนหม่องที่ว่า ปกติทางเข้าบ้านข่อยก็สิเดาเอาว่ามันเป็นทางทิศตะวันออกหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นว่ะ <laughs> ทางติดถนนเป็นทางทิศตะวันตก พี่น้อง หน้าบ้านทางตะวันตก แต่ว่าหลังบ้านเป็นทางตะวันออก ข่อยก็งงหลาย <coughs> เอาคือไอเนาะบัดนี้ <coughs> ฝนตก ฝนตกสองมื้อแล้วพี่น้อง ตกเบิดมื้อน่ะ บัดนี้มื้อนี้ก็ตกฮอดบ่าย เห็ดสิออกหลายอยู่ดอกพี่น้องงวดนี้ บักหลาคือโก่งดากแล้วเนาะ ไปคว้าโทรศัพท์มาบางหันนะพี่น้อง ข้อยได้ยินเสียงหมาป่า หมาจิ้งจอกมันร้อง แล้วไอ้แจ็คมันกลัว มันตกใจเสียงหมาเป็นฝูง เห่าเป็นทอดๆ มาไปท้ายสวนข่อยนี่พี่น้อง ไปท้ายเขตแดนติด อิหยังล่ะ ติดกับภูเขา ท้ายสวนนั่นพี่น้อง หม่องที่ข่อยไปเก็บเห็ดนั่น เสียงหมาจิ้งจอกเป็นฝูงเลย ไอ้แจ็ค ไปขี้ไปเยี่ยวเร็วๆ ลูก เข้าบ้านเด้อ มันบ่มีอ้ายพี่น้อง อ้าย เอาอ้ายบ่ออก โอ้ย อ้ายออกมาแล้ว พี่ออกมาแล้ว พี่เร็ว มาขี้มาเยี่ยวก่อนที่แม่จะปิดประตูนะ ถ้าดึกๆ มาแล้ว เฮาก็สิบ่ให้หมาออกมาเร็วๆ ไปหาน้อง ไปไสล่ะ โอ้ แมงหิ่งห้อยคือหลายแท้วะ พุ้นน่ะจับหัวบักแก๊กพุ้นละพี่น้อง เวลาแสงวาบๆ แมงหิ่งห้อยเยอะมากกลางคืนน่ะนะ แมงหิ่งห้อยคือหลายแท้พี่น้อง มันเป็นอีหยังแมงหิ่งห้อยหลาย หรือว่าเฮาอยู่ในป่าแล้วแมงหิ่งห้อยหลายซื่อๆ บ่ฮะ พุ้นละแสงสวยสวยระยิบระยับเลย นี่เราเปิดแฟลชนะ ถ้าบ่เปิดแฟลชเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวข้อยสิปิดแฟลชแล้วเฮ็ดคลิปว่าดูแมงหิ่งห้อยเนาะพี่น้องเนาะ นั่นอยู่ในป่าตรงนั้นเยอะๆ มันเงียบแล้ว ไปไสบุ หมาป่าบักหันฮ้องจนจนมา เพราะว่าตีนเขาลูกนั่นละ ตรงมือข่อยเด้อพี่น้อง <coughs> ไปเลาะหน้าปากซอยพุ้น มันสิเป็นบ้านคน แล้วก็มันสิเป็นบ้านในภูเขา อีกสองหลัง หลังคนรวยนั่นแหละ สองหลังนั่นน่ะ หลังว่ามันคฤหาสน์ ตรงที่ข่อยไปเก็บเห็ดน่ะพี่น้อง มันจะเป็นเขตต่อกันกับเขาเนาะ <coughs> แล้วทีนี้เขาสิเฮ็ดกำแพงบักสูงหนึ่งดอกของเขานั่น เฮ็ดฮั้วอย่างดีละ แล้วเขาสิยิงปืนน่ะพี่น้อง ยิงปืนยิงประทัดนำ แต่ว่าส่วนมากก็เป็นยิงปืนพี่น้อง บ่แม่นประทัดดอก ยิงปืน เพราะแถวนี้เขาเล่นปืนกันนะ ยิงสวดสวดโลด แบบพ่อใหญ่นี่แฮงมักเด้อ ถ้าหน้าแล้งนี่บ่ เขาสาดมา ข่อยสาดเจ้า หมายความว่าตอบโต้กันนะพี่น้อง แต่ก็ที่ไผที่มันดอก เขาก็ยิงสาดกันไปสาดกันมา ข่อยก็ร่วมแจมกับเขาม่วนไป <coughs> ปีนี้ก็สิ <coughs> ข่อยเฮ็ดแปนเบิดแล้ว ข่อยก็บ่กล้ายิงปานใดดอก ข่อยย้านมัน <coughs> ถืกสัตว์น่ะนะพี่น้อง แต่ปีกายอยากสนุกนำเขาซื่อๆ ก็เลย เพิ่นเอิ้นหมู่เพิ่นมา แต่บ่ได้ให้เข้าบ้านดอก แต่ว่าก็แบบให้มายิงปืนในที่เฮาเนี่ยซื่อๆ นะ มาเล่นกัน เกมกีฬาเขา โอ้ย มื้ออื่นสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ บักแอปเปิลข่อยเป็นหยังจั่งหล่นพี่น้อง หล่นเต็มพื้นอยู่ เพราะว่าข่อยว่ามันเป็นนำฝนตกบ่ มื้อเช้านี่ลมบักแฮง ฝนตก บัดนี้ลูกแอปเปิลข่อยกองเต็มพื้นพี่น้อง เป็นตาเสียดายคัก เสียงอะไรล่ะจอด หืม เสียงอะไรลูก ตอนนี้มัน 2 ทุ่มสิ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง ข่อยเปิดแฟลชเอา เปิดแฟลชโทรศัพท์เนาะ มันก็เห็น พอดีได้ยินเสียงไอ้หมาจิ้งจอก ก็เลยไปคว้าโทรศัพท์กลับเข้าไปกลับเข้ามา เสียงหายไปจ่อย สงสัยมีคนไล่เขานั่นแหละ แต่ว่าเสียงยาวเป็นทอดทอดทอดมาจากในป่าข่อยพุ้นน่ะ ในป่าลึกๆ พุ้นน่ะพี่น้อง ยามข่อยไปหาเห็ดข่อยก็เสียวอยู่เด้ ย้านแบบเขาหลบอยู่ในพุ่มไม้ เอ้า เหี่ยซ้ำ ย้านเขาหลบอยู่ในพุ่มไม้หั้นนะพี่น้อง มันก็บ่แน่แหล้วเนาะ ส่วนมากมันสิอยู่ในโกนไม้หั้นนะพี่น้อง มันสิอยู่โพรงหั้นนะ เขาสิตัวเล็กเด้ หมาจิ้งจอกเขาสิตัวเล็กกว่าหมาธรรมดาพี่น้อง หมาจอกหั้นเนาะ ข่อยเบิ่งในคลิปว่า ก็เห็นนำนั่นล่ะ <coughs> เจ้าของ ก็เสียวๆ โอ้ หิ่งห้อย ดังหิ่งห้อยเฝ้าคอยจนชีพวาย ตัวนี้ ใต้ลำพูรอคือกำบ่ ห่วย บ่มีอันโกโบริได้ มีแต่ไอ้อังสุมาลินอยู่นี่ อยู่ในป่า อังสุมาลินลี้อยู่ในป่าผู้เดียวนะ โกโบริอยู่ไสล่ะ <laughs> พ่อใหญ่ฝรั่งเป็นโกโบริติ <coughs> อังสุมาลิน อังสุมาลินหรือสุมาลิน อิหยังก็ว่าไปนะพี่น้อง อังสุมาลินพี่บ่าอยู่ในป่าผู้เดียว ตามภาษาข่อยนี่แหละพี่น้อง สิอยากเป็นอิหยังตัวละครตัวใดก็ว่าไปติเนาะ อยู่ผู้เดียวไป <laughs> เป็นสโนไวท์ก็ได้เด้ข่อย สโนไวท์ สโนไวท์แก่กับสัตว์ทั้งหลายแม่นบ่พี่น้อง <laughs> อยู่ผู้เดียว รายล้อมด้วยสัตว์ เอา ไปขี้ไปเยี่ยวให้มันเสร็จก่อนลูกไป ต่างพาเด็กน้อยมาขี้มาเยี่ยวพี่น้องก่อนสิเข้าไปนอน ข่อยสิเป็นคนนอนตะเว็นพี่น้อง ข่อยสิเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปให้หมู่แล้ว ประมาณฮอด 3 ทุ่มสิฟ้าวเปิดไว้แล้วก็นอนหลับ ตื่นขึ้นมานี่ข่อยสิตื่นตี 5 ลางเทื่อก็ตี 4 แล้วแต่หมาสิตื่น หมาตื่นข่อยก็ตื่นนะ บัดนี้ก็สิพาเขาอันนั้น ก็สิพาเขาอัน ไปห้องน้ำเขา เขาสิลุกขี้ลุกเยี่ยวเขา บัดนี้ข่อยก็สิฟ้าวเบิ่งคลิปให้หมู่พี่น้อง งานข่อยนี่ งานเฮ็ดคลิปข่อย ข่อยก็สิฟ้าวเฮ็ด ตี 4 ตี 5 6 โมง 1 โมง 2 โมง ประมาณ 4 ชั่วโมง หมู่ข่อยมีอยู่จักคนที่มาหาข่อยประจำ หกเจ็ดคน ก็พอดีละ ใช้เวลาคนละไอ้ 10 นาทีแม่นบ่ 10 นาทีก็หกคน ได้หกคลิป หกคนก็เป็น 1 ชั่วโมงแม่นบ่ ถ้าไอ้ 12 คนก็เป็น 2 ชั่วโมง นั่นแหละ ข่อยสิใช้เวลานี่ประมาณหมู่ข่อยก็มีประมาณ 10 กว่าคนนี่แหละพี่น้อง คนตามเป็น 6,000 กว่า แต่ว่าคนที่เบิ่งเฮาจริงจังแบบเขาเบิ่ง ดูโฆษณาให้คุณนะ ไม่ใช่ดูให้จบเฉยๆ เขาดูโฆษณาให้เราอย่างเงี้ย เฮาก็สิแบบ เขาก็มาเต็ม เฮาก็ไปเต็มซี้นะ ก็บ่มีกี่คนดอกพี่น้อง นั่นล่ะ คนที่เฮามาประจำ เฮาก็ไปประจำ ทางใดเคยเที่ยว เฮาก็เที่ยวเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ เฮาก็เฮ็ดไป บัดนี้เฮาก็มีหน้าที่อย่างอื่นหลายพี่น้อง คือเจ้าเห็นเลยพี่น้อง งานในป่า ในอิหยังข่อย ในป่าในสวน ตัดหญ้าตัดยุงข่อยเฮ็ด ตัดต้นไม้ หาเห็ด งานหลายพี่น้อง บ่ได้อยู่ซื่อ เพราะฉะนั้น เราต้องรู้ว่าเราต้องทำ ตื่นเช้า เราต้องรีบไปดูคลิปให้เพื่อนนะพี่น้อง เราทำทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่ทำ เราต้องทำทุกวัน แต่ว่าจะไปช้าไปเร็วมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยไปให้หมู่ตลอดล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ไปผู้นั้น มื้อนั้นเป็นผู้นี้นะพี่น้อง นั่นล่ะ พอหลัง 8 โมงไป ข่อยก็สิบ่ได้ไปเบิ่งคลิปให้หมู่ดอก ข่อยก็เฮ็ดงานข่อย บาดนี้สิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงก็ช่วงที่ข่อยเบรกนะ แบบว่ากินข้าวเที่ยงข้าวหยัง ก็ได้เบิ่งสามสี่คนไปจั่งซี้นะพี่น้อง นี่กิจวัตร แต่ว่าตื่นขึ้นนี่ หลังจาก 8 โมงไปนี่ข่อยก็สิเบิ่งซีรีส์ข่อย เบิ่งซีรีส์หนังจีนซุมื้อนั่นล่ะ เบิ่งมาตั้งแต่หลายปีเป็นสิบเป็นสิบ ติดหนังจีนมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้ว นั่นล่ะ ก็เบิ่งมาเรื่อยๆ บัดนี้พอมาอยู่นี่ก็เบิ่งทุกมื้อเด้ นี่ล่ะอันสิ่งสำคัญข่อย <laughs> ความลับข่อย ก็เบิ่งซีรีส์ก่อนอันอื่นได้ สิเศร้าสิทุกข์สิหยังก็ซ่าง เบิ่งซีรีส์จบแล้วเขาก็เฮ็ดอย่างอื่น จั่งเฮ็ดอย่างอื่นได้ เข้าบ้านเลย ไปเร็วลูกเร็ว